โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SNACK GHOST นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในอ่า PUBG New State นั่นเองนะครับผมนะ
Okay.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู อ่าในเกมนะครับว่ามันจะ แตกต่างกับ PUBG ปกติยังไงนะฮะ เซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือกเป็นเอเชียนะครับอืม โอเคหน้านี้ก็จะสร้างตัวละครนะครับผม นะเดี๋ยวผมใส่ชื่อไปโอเคไหนดูที่มีอะไรแปลกใหม่อ่ามีหน้าตาใบหน้าที่เปลี่ยนไปอ๋อ อันนี้หน้าเอเชียนิดนึง เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมผม อ๋อ ผมมีให้เลือกเยอะเลย
แค่นี้นะ เอาแบบนี้ดีกว่า สีผม แบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค ยืนยัน
ยินดีต้อนรับสู่ PUBG New State เลือกเลเวลความเชี่ยวชาญของคุณ เอาเป็นผู้มีประสบการณ์แล้วกันนะครับ ไม่ถึงกับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นใหม่ ผู้มีประสบการณ์แล้วกันนะ อ่า เลือกการควบคุม เราเล่นแบบไหน เราเล่นสองนิ้วนะครับ กิจกรรมนะฮะ ก็ปกติ อ่า มีแจกร่ม ร่มอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตั้งค่ากันดีกว่านะครับ กราฟิก คุณภาพกราฟ อ่า คุณภาพ frame rate นะครับ ผมเปิดได้สูงสุดเลยนะครับ กราฟิก เปิดได้ถึง ultra ผมว่า ปานกลางก็พอ แล้วก็ฟิลเตอร์หน้าจอ เอาแบบมาตรฐานไปแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดยังไง เดี๋ยวค่อยไปปรับเอาในเกมแล้วกัน ของแจก มีอะไรแจกไหมจ๊ะ อ่า ก็มีทอง มี เหรียญ อะไรพวกนี้เนี่ย อ่า ของขวัญต้อนรับ วันวางจำหน่าย ก็คือต้อนรับวันเปิดเกมนั่นแหละ อืม นี่ฮะ skin รถ แล้วก็กรอบนะครับ ใครเริ่มเล่นก็จะได้นะ แต่ไม่รู้มันจำกัดหรือเปล่านะ จำกัดว่าแบบ ดาวน์โหลดภายใน เดือนนี้หรืออะไรอย่างงี้ ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาใส่กรอบโปรไฟล์ที่เขาให้มันเมื่อกี้นี่ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปลุไปทุยไปดูกันในเกมเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอ่าเข้ามาแล้วนะ ปุ่มอะไรพวกนี้ <laughs> ก็ต้องไปตั้งค่าใหม่นะ เพราะว่าเราชินกับ PUBG แบบเก่านะ ที่เราตั้งค่าเอาไว้ โห แป๊บเดียวรู้สึกได้ว่าโทรศัพท์ร้อนนะ เพิ่งเข้าเกมมาแป๊บเดียวเอง อ๋อ โอเค นี่ใช่แมปเอรันเกลไหมเนี่ย ไม่ใช่เอรันเกลนะ เพราะว่าเอรันเกลมันต้องมีโพชิงกิใช่ไหม เออ อันนี้ไม่มีอ่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเลยว่าเราอยู่แมปอะไรเนี่ย เอาเพื่อนโดดกันหมดละ ผมหาที่ลงแบบลงแถวไหนดีวะ ลงแถวนี้แล้วกันเนี่ย อีกพันสองร้อยเมตร
อืม โอเค
อ๋อ ร่มอะไรเนี่ย เออ ลืมใส่ร่มตอนที่มันแจกเลย ฮึบ โอ้โห มีร่มทิ้งอย่างนี้ด้วยฮะ อ๋อ มีบอกด้วยครับว่ามีกระสุนเหลือเท่าไหร่ โอเค โอเค อุ้ย ปืนลั่น ปุ่มมันไม่ ไม่ชินนะ ไปไหนละ โอ้ ไม่ชินเลยครับผม ต้องไป ต้องไปปรับการควบคุมใหม่ เดี๋ยวผมจะลองปรับ อ่า ภาพให้มันสวยขึ้นกว่านี้นิดนึงนะ
ไม่ว่ามันจะสวย โอเคปานกลาง บันทึก
อ่า โอเค ปรับปานกลางก็สวยขึ้นมานิดนึงเนี่ย ตาแรกๆผมไม่รู้ว่าจะเจอแบบว่า <laughs> บอทหรือเปล่า แต่ถ้าเจอคนบอกเลยว่าไม่รอดแน่ อ๋อ พอกดแล้วมันซูมให้เลย โอเค อ่า คา เอาคาดีกว่า มีบอกตลอดนะครับว่ากระสุนหมดแล้ว แต่ผมว่ามันเกะกะว่ะ ไม่จำเป็นเลย ไม่รู้ว่าปิดยังไง เดี๋ยวค่อยไปดู ตอนนี้ก็เล่นแบบตามมีตามเกิดไปก่อน เพราะตอนนี้กระสุนหมดเกลี้ยงเลย อ้าว เอียงตัวทำไมเนี่ย <laughs> มันอยู่ใกล้มือเนี่ย โอเค โอเค ตอนนี้อยู่แถวๆนี้ อยู่ที่เดิม เฮ้ย เสียงเท้า เฮ้ย เอาอีกแล้วเนี่ย ถ้าเจอคนตายแน่เลย สภาพ เนี่ยเอาอีกแล้ว Nope. ยังหลอนเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองดูตั้งค่าเดี๋ยวหาที่แอบก่อนแถวนี้น่าจะมี โอเค ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง การควบคุม อ้าว อ้าว ควบคุมไม่ได้เหรอ ตลกแหละ เอ้า ตั้งค่าการควบคุมไม่ได้อะ โอ้จบเลย ก็นะ ตามมีตามเกิดครับผม <laughs> เจอคนก็อาจจะซวยไปอ๋อ การซูมมันค่อนข้างสมจริงเนี่ย ทำให้ได้บรรยากาศ PUBG พี ซี นะฮะ แค่เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันนะครับ เอ้ย อ๋อ นี่ฮะ ที่เขาว่ากันว่ามันเปิดกระเป๋ารถได้ เอ้ย กระเป๋า <laughs> ที่เก็บของในรถนะครับ นี่ เอ้ย ขอลองสไนหน่อย โป้ง ไม่ตาย ตุ้ม โอ้โห มีเสียงหมวกแตกด้วยฮะ อ๋อ ถ้ามี ถ้า ถ้ายิงโดนหัวมันจะดัง เป้ง เป้ง แบบเมื่อกี้เนี่ยอ่า โอเคครับ เมื่อกี้ไปเปิดแอร์มา โทรศัพท์ร้อนมาก อ่า ผมเห็นนะ ตัวเล็กๆ เฮ้ย โห ต้องตาดีมากอะ ตัวกระติ๊ดนึง บอกเลยว่าถ้าเกิดตาไม่ดีแล้วแบบว่า <laughs> อันนี้ อันนี้ไม่ได้ว่านะ แต่คือแบบเกมต้องใช้สายตาจริงๆครับ เนี่ยดูดิ ตัวกระติ๊ดนึงใครจะไปเห็น โอ้โห หัวแตก ขอซ้ำอีกที อ่า ตายไปแล้วโห มี airdrop อยู่ตรงนู้น จริงๆผมก็ไม่ได้เล่น PUBG นานมากแล้วนะ นานแบบนานนานนานชิบหายเลย นานแบบนานโคตรโคตรละนานเลยอะ โอเค รถผมอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปเอารถวิ่งเข้าวงดีกว่านะครับ เรดโซนมาดักผมพอดีเลย โอ้ นี่มันน้ำนี่ ขับไปได้ปะเนี่ย ไปได้อยู่ <laughs> เอาฮะ เจอ เจอตัว เอ้ย มันจะลงไปไหม โอเค เอาอีกแล้ว <laughs> ไปเพื่อน ขับรถ จะขับหรือจะนั่ง เฮ้ย เดินเลย เอา เออ <laughs> เก็บของป่ะเพื่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว นั่นคืออะไรอะ ของเราปะเนี่ย เข้าวงดีกว่าเลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นคนไหมนะ <laughs> เฮ้ย เอาดูมัน เหี้ยหลับหูหลับตาวิ่ง <laughs> อุ้ยกระเด็นไปนู่นเลย <laughs> บ้าปะเนี่ย วิ่งไม่สนใจอะไรเลย <laughs> ขนาดมีรถตามมาเลย อันนี้เหมือนโรงเรียนเลย นี่ใครอะไรเนี่ย อนุสาวรีย์ ลงไหมลง นี่คือ The Mall นะ The Mall ท่าพระหรือเปล่าเนี่ย อ่า ถ้ากดค้างนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อ่า เราก็ต้องกดใช้อีกทีนึงนะ ไม่ได้ใช้เลย รถเลื่อนไฟฟ้านะ เราจะไปไหนกันดีล่ะเพื่อน วงมันเหลือแค่นี้แล้ว โอเค พอเปิดแอร์แล้วรู้สึกว่าโทรศัพท์ เอ้อ Nope. <laughs> พอเปิดแอร์แล้วรู้สึกโทรศัพท์เย็นขึ้นนะครับผม อ่า ย้ายรถกันดีกว่าเพื่อน โอ้ เสียงเงียบ เสียงเงียบมาก ฟาร์มไหม มึงบ้าปะเนี่ย วางระเบิดอยู่แล้วนะ <laughs> นี่กูมากับใครวะเนี่ย อ่า เสียงเท้าครับผม อ่ะ จัดการเลยเพื่อน โน่น ยิงมัน ไม่เห็นมันปะเนี่ย อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียว <laughs> อ้าวตายเลยปะโทยังไม่ทันซ้ำเลย รีบตายไปไหนเนี่ยฮะเดี๋ยวขอยืมเสื้อผ้าใส่หน่อยนะเพื่อน เอ๊ะ นี่มันชุดผู้หญิงปะเนี่ย ฮะ ตายหาแล้วนี่มันชุดผู้หญิงนี่หว่า <laughs> ไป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  คุณโคมอส ใช่ไหมเนี่ย คุณโคมอส เอ้าจัดการ <laughs> โอ้โห <laughs> ลาก่อนนะหมูตุ๋น <laughs> ทำไรอ่ะ ปิดประตูรถด้วย เออ โอ้โห แม่งจ้าว่ะเกมสุดติ่งกระดิ่งหมา คือแบบว่า <laughs> สมจริงชิบเป่งเลย เอ้า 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 เดี๋ยวตายหานะ เฮ้ย ยิงสวนมันบ้าง เพื่อน มึงไม่ยิงสวน โอ้โห ยางแตกครับ โอ้ย เวนเร็ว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  มาชุบ มาชุบ เร็ว เร็ว เอา ล้มทั้งคู่เลยเวนเอ้ย เยี่ยม <laughs> รถระเบิดอ่ะ อันนี้ อันนี้คือเบอร์สี่เพื่อนเรา มันจะคานไม่ถึงเลยเนี่ย โอ้ย เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนนี่ เปลี่ยนเป็น คนนี้ เอาละฮะ โอ้โห อันนี้เลงแล้วใช่ไหมเนี่ย ทำอะไรเนี่ย กูตายอยู่ตรงนั้นอะ อ๋อ ถ้าเพื่อนไปเก็บมาชุบได้นะเว้ย เออ เพิ่งรู้ ถ้าเพื่อนไปเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งของเราอะ แล้วมันเรียกเพื่อนกลับมาได้ใช่ปะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เท่าที่ แหล่งข่าว เอาละ โอ้โห สเปรย์ได้ สุดติ่งมาก เอาหลังมาอีก เอามือตาย ตายแน่ กลับบ้านเก่าแน่นอน มาแล้วมึง มาแล้ว ไม่ทันหรอกเพื่อน ได้แค่ผ้าพันแผล โห เปลี่ยนมาเป็น อ่า เอฟ พี เอส แล้วฮะ เอ้ย ใช่ป่าวะ เอ่อ มันเป็นชื่ออะไรนะ ที พี พี กับ เอฟ พี พี ป่ะ F เอฟ ที พี อะไร อะไรของกูเนี่ย เอาละฮะ โอ้ยิงไม่โดน โอ้โห โอ้โห ต้นไม้บังสมิธเลยฮะ แล้วก็ไม่มิด กับคุณอะไรเนี่ย เอ็กซ์ พี มาดี มาดิ อ๋อ มาดิ อ๋อ อ๋อ ชื่อมาดิ เอ็กซ์ พี มาดิ โอ้โห ยังกับโปไอ้สัตว์ มองปุ๊บเห็นปั๊บโปวะเนี่ย ไม่น่าใช่นะ ไม่ใช่หรอก อืม เขาน่าจะเล่นเก่ง แบบซูมไปแล้วเห็นพอดีอะไรเงี้ย เกมนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สำหรับ เอ่อ กราฟิกเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงฮะ อลังการงานสร้างแน่นอน แต่เท่าที่ผมเล่นไปตาหนึ่งตาเมื่อกี้เนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่ ไม่เจอบั๊กอะไรนะ อืม โอ้โห สเปรย์คูณหกฮะ เอา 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 โดนหลอยแล้ว อ่า มันโดนวงฮะ <laughs> เอาตาย โดนยิงตายเลยมึงเนี่ย แต่ไงมันก็โดนวงฮะ มัน มัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี position แบบเนี้ย แบบ แบบฝั่งศัตรูนะ อย่าเปิดฉากยิงเลยจะดีกว่านะครับ วิ่งอ้อมไปเข้าวงดีกว่า ต่อให้เราเห็นก็เถอะ แต่ว่าเลทเกมอะ แน่นอนนะ เกาะส่งเกาะสามเนี้ย มันมีกันหมดแน่นอน ยิงอาจจะ ไม่ได้ตายชัวร์ หรือถ้าชัวร์ก็เต็มที่ก็แค่ล้มครับ อืม เว้นแต่ว่าจะ มาคนเดียว เหลือสองตัว โอ้เรียบร้อย สุดยอดครับผมเพื่อน พาเราได้ที่หนึ่งเนี่ย แจ่มแมวไปเลย <laughs> กูได้ใส่ชุดเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเค ผมฆ่าไปสิบเอ็ดตัวเลยนะ บอททั้งนั้น บอกเลย เจอคนยังไงก็เดี้ยงเงี้ย <laughs> แต่เพื่อนเราอะสุดยอด กด กดไลค์ยังไงเนี่ย กดไลค์ได้ปะเนี่ย โอ้ไม่มีบอกเนี่ย มีแต่รายละเอียดบอกว่า ทำอะไรไปบ้างไง โอ้แต่เราก็ได้ เอส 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 เลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เออ เจ๋งเจ๋ง เพื่อนคนนี้เก่งว่ะ บวก บวก บวกไว้ก่อน บวกไว้ เพื่อนเก่งอะ บวกไว้ อ๋อ อ๋อ มีสรุปผลนะครับ ว่าเราฆ่าใครไปบ้าง โห มีบอกรายละเอียดท้ายเกมนะครับ แล้วเราก็ตายที่นาที ยี่สิบสอง นะ โดนไอ ไอ ไอ โอ ชื่ออะไรเนี่ย อมคาเช เชดาเก้ <laughs> ชื่อเหี้ย โหแรงอะ แรง อึด อึด กึบ กึบ บอลวีอะ ไปบอลไอวีเลยครับผม โอเค เพลงก็มันมากนะ แต่ว่า แต่ว่าผมจะพูดก่อนก็คือว่าเกมนี้นะครับค่อนข้างที่จะหนึ่งภาพสวยไหลลื่น แต่แน่นอนนะ กินสเปค อ่ะ แล้วก็สมจริงด้วยสมจริงอันนี้เปิดประตูได้ปิดประตูได้ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ก็โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะ พาไปดูอ่า เกมฟอร์มยักษ์ PUBG New State นะครับผม นะ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม